สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม poke saga นะครับ วันนี้นะครับช่วงกิจกรรม ในด่านนะฟักทองก็ ก็ก็จะมีฟักทองโผล่ขึ้นมานะครับเป็นการสุ่มนะครับ กิจกรรมจากวันที่สิบเอ็ดถึงวันที่สิบห้านะครับ ก็เราก็จะมาใช้พลังกายกันนะครับผมวันนี้นะ ก็ตอนนี้นะครับฟักทองของผมมีอยู่เท่าไหร่วะขอดูก่อนนะครับ อืม สี่ร้อยเก้าสิบเจ็ดนะครับ ผมจะต้องใช้พลังกายนะครับผมมีเอ่อโดนัท ผมไปใช้โดนัทสามสิบหกเลยนะผมจะใช้ให้หมดเลยนะ ผมจะเอาพลังกายมาใช้นะครับ เพื่อหาฟักทองนั่นเองนะครับ โอเคมา มีพลังกายอยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก นะครับ โอเคมาเลยดีกว่านะครับว่าจะได้อะไรบ้างนะ ขอเขตธรรมดาก่อนแล้วกันนะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าเขตไหนจะออกมาดีนะ จะลองสักสิบครั้งแล้วกันนะครับ ในด่านนี้นะหนึ่งครั้งไม่ออก สองครั้งไม่ออกสาม ไม่ออก สี่ ไม่ออกห้าไม่ออก หก เจ็ด แปด เก้า สิบครั้งไม่ออกโอเคด่านนี้ไม่มี <laughs> มันก็คงจะมีแหละเอาจริงๆก็ ผมขอไปสุ่มเทพเลยแล้วกันนะครับ อ่าเทพนะครับ ในนี้ใช้สิบสองนะครับ จะลองกวาดล้างสิบครั้งดูนะครับ หนึ่งครั้งไม่ออก สองครั้งไม่ออก สามครั้งไม่ออก โอเค ได้ทีละสามนะ เราก็จะมานี่ สี่ ห้าเอาอุ้ยออกมาแล้วนะครับหนึ่งนะครับ หก ไม่ได้ โอเคหกครั้งออกมา เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ครั้งที่สิบโอเค ไม่ออก โอเคไม่เป็นไรเราจะไปที่ต้องใช้แบบ แบบอย่างนี้หรือเปล่านะครับไม่แน่ใจนะครับ อ่ามาเลยดีกว่า นั่นใช่แล้วต้องใช้แบบเยอะๆปะโทเขาไม่บอกกันเนาะ โอเค ไม่ออกนะครับ นั่นเห็นไหมได้มาแล้ว ฟักทองนั่นเองนะครับถึงวันที่สิบห้านะครับทุกคนอย่าลืมแล้วกันนะครับ โอเคพวกนี้ เราจะไปสุ่ม เฉพาะพวกนี้แล้วกันนะครับโอเคมาต่อ ไม่ออกนะครับ ได้มาแล้ว ได้มาอีกหนึ่งอุ้ยออกดีว่ะ ออกดีออกดีใช้ได้ใช้ได้ใช้ได้ โอเคมาตอนนี้ปึ๊บไม่ออกนะครับ สุ่มสามครั้งอุ้ย ไม่ได้นะครับอู้น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง โอเคเรายังเหลืออีกเจ็ดร้อยนะครับสำหรับพลังกายเรานะปึ๊บ นั่นได้มาแล้วฟักทองฟักทอง ว้าย ถึงไหนแล้วเมื่อกี้ถึงนี่ปะโอเค ไปด่านนี้นะครับมาอีก นั่นได้มาอีกแล้วนะครับ รอดูว่าใช้หนึ่งพัน หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหกนี่จะ ได้ฟักทองมาเท่าไหร่นะครับ จะคุ้มหรือเปล่านะครับสำหรับ การลงทุนไปในครั้งนี้นะครับ โอ้ยในสามครั้งนี่รู้สึกว่าต้องได้นะสักครั้งนะครับนั่นโอเค ก็ได้มาทีละหนึ่งทีละหนึ่งนะครับก็ไม่เป็นไร ก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับนี่ได้มาอีกแล้วนะครับ อุ้ยครั้งนี้ได้สองติดเลย โอ้โหไม่ได้นะครับ โอเคไม่เป็นไรเราจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ ไม่รู้ว่า master นี่จะออกหรือเปล่านะ เดี๋ยวขอไปลอง master ดีกว่า อ่า master นะครับ master ต้อง ใช้ทีละสามสิบเลยนะครับ โอเคมา master ไม่ออกนะครับ ไม่ออกนะครับ โอเค master ไม่ออกนะครับหรือจะออกก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ของผมไม่ออก โอเคเราจะกลับมาที่ ด่านของเรานะครับ เมื่อกี้อยู่ตรงไหน แถวๆนี้แหละ โอเคอันนี้แล้วกันนะครับมาเลยดีกว่า เหลืออีกสามร้อยกว่านะครับนั่นได้มาแล้วนะครับ อุ้ย ไม่ได้ปะ โอเคไม่เป็นไร แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆ โอเค ได้มาแล้วอีกแล้วนะครับ ฟักทอง บางคนอาจจะไม่รู้ว่าเอาไว้ทำไมนะครับ สำคัญมากนะครับ ฟักทอง จะทำร่าง master หรือทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ ในการใช้ฟักทองนี่มันมีในกิจกรรมมาใช้เยอะอยู่เหมือนกันนะครับผม สำหรับการใช้ฟักทองนะ สำหรับคนไม่รู้ก็แค่ผู้เล่นใหม่ๆแค่นั้นเองนะครับ คนที่เล่นเก่าๆก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ สำหรับการหาฟักทองนะ นี่ได้อีกสองร้อยนะครับ ดูเราจะได้มาอีกหรือเปล่านะครับ โอเค หมดเต็ม มานี่ดีกว่าปึ๊บ นั่นได้มาแล้วนะครับ ฟักทอง ฟักทองได้มาอีกแล้ว อุ้ยสองครั้งติด โอ้ย นึกว่าจะมาสามนะครับ คาดการผิดไปหน่อย โอเค จะหมดแล้ว หมดแล้ว เหลืออีกหนึ่งร้อยนะครับ โอ้ ไม่ได้ฟักทอง นี่ได้ฟักทองมาอีกแล้วนะครับ นั่นได้มาอีกแล้วนะครับ โอเค ถือว่าสวยงามมากนะครับ ปึ๊บ โอ้ ไม่ได้ฟักทอง เดี๋ยว เรายังไม่หมดแค่นี้นะครับ อุ้ย อัพเลเวลพอดีนะครับ เป็นสองร้อยสี่สิบ สี่สิบเจ็ดนะครับ โอเค เราจะมาเก็บตรงนี้อีกสามสิบนะครับ ปึ๊บ โอเค เราก็จะมาเก็บใน เอ่อ เพื่อนอีกนะครับ ปึ๊บ โอเค ได้มาอีกหกสิบ หกสิบแปด โอเค เราจะเข้าไป หาฟักทองกันต่ออีก น่าจะได้อีกสักรอบ สองรอบ สามรอบก็ว่าไปนะครับ หนึ่ง ได้มาอีกแล้วฟักทองนะครับ ได้มาอีกแล้ว อุ้ย สองครั้งติดเลย หน้านี้หมดแล้วนะครับ แต่เรายังไม่ยอมนะครับ เรายังไม่ยอม เราหน้าด้าน เราจะเอา เราต้องออกมาก่อน โอเค เรามาซื้อไปเลย ซื้อไปอีก เออจำนวนหมดแล้วเหรอ เราไม่ใช่ วี ไอ พี นี่ เออเว้ย นี่ได้มาอีก ลืม ลืมดูนะครับ โอเค เป็นสองร้อยสี่สิบแล้วนะครับ มาเลยดีกว่า อ่าตัวนี้หมุนไปแล้ว หน้านี้หมุนไปแล้วนะครับ โอเคมาหน้านี้นะครับ ก็มาเลยดีกว่าปึ๊บได้มาอีกแล้วฟักทอง น่าจะได้เยอะอยู่นะครับสำหรับ พลังกายเราก็ ใช้โดนัทไปจนหมดเลยนะครับ เพื่อจะเอาไอ้เจ้าฟักทองนี้นะครับนี่ได้มาอีก กวาดล้างไปเรื่อยๆนะครับเหลืออีกสามสิบหกเออเหลือเหลืออีกเก้าสิบหกนะครับ โอเค มา ต่ออีกได้มาอีกโอเคสวยงามนะครับ จะออกช่วงหลังๆนี่ออกถี่จัง แต่ก็ ถือว่าเป็นเรื่องดีครับได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ ขอย้ำอีกทีนะครับกิจกรรมถึงวันที่สิบห้านะครับ ก็ถ้าใครต้องการฟักทองมีโดนัทเยอะก็จัดเลยครับ ผมว่าก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับดีกว่าโดนัทเราเอาไปใช้อย่างอื่นนะ โอเค เราก็ได้มานะครับสรุป ว่า เปิบ เป็นห้าร้อยยี่สิบสี่นะครับเมื่อกี้ เราได้มาทั้งหมดรวมทั้งสิ้นนะครับเป็น ยี่สิบเจ็ดฟักทองนั่นเองนะครับ กับการใช้ โดนัทเรานะครับ ก็จริงๆฟักทองห้าร้อยนี่ก็ได้ master ตัวหนึ่งแล้วนะครับ แต่กิจกรรมเราของเราที่รออยู่นะครับ อ่ารอกิจกรรมตรงนี้นะครับแต่ไม่มานะครับเอ่อ ฮิตทานเรานะครับไม่มาก็ ตอนแรกก็นึกว่าจะมานะครับในอาทิตย์นี้สรุปไม่มานะครับ ก็รอต่อไปนะครับอาทิตย์หน้าก็ยังมีนะครับ ก็ master จริงๆตัวนี้เราก็อยากได้นะครับ แต่ เศษชิปเราไม่พอแน่นอนนะครับ มันต้องใช้รวมทั้งหมดประมาณ ห้าพัน นะครับ ซึ่งมีอยู่พันกว่า เราจะต้องเก็บไว้แลก ตัวหลักเราก่อนนะครับกิจกรรมก็มีดังนี้นะครับก็ดูเอาเลยนะครับมีอะไรบ้างนะครับนี่ฟักทอง ไม่ใช่ว่าจะไม่มีประโยชน์นะครับฟักทองไม่ใช่ว่าทำได้แค่ร่าง master นะครับ ก็จะสามารถเอาซื้อพวกใบแม็กอะไรได้หมดนะครับ การอัปเกรดนะครับ ใบรวม อี เอส พี ก็ซื้อได้นะครับสำหรับฟักทองนะ โอเค กิจกรรมวันนี้ก็มีอะไรบ้างเอ่ย แลกแสงนะครับ แลกแสงนี่ ผมจะบอกไว้ก่อนนะครับ คือตัวไหนที่มันไม่ขึ้น ก็คือมันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ นอกเสียจากว่าเราจะรี รีหาตัวนะครับ เหมือนอย่างเช่นผมนี่นะครับ ตัวโฮโอนะครับ ซึ่งเป็นตัวเดียวที่ไม่ได้แลกแสงนะครับ ถ้าทีมหลักๆสูงๆแล้วผมจะแลกแสงให้หมดเลยนะครับ ทำไมถึงไม่ได้แลกก็คือมันไม่มานะครับ อย่างตัวอื่นก็ยังมีโผล่มาแล้วก็แลกเลยนะครับ แลกแสงได้นะครับ แต่ยังเป็นบางตัวนะครับที่เขากำหนดให้เราต้องรีนะครับ ในการแลกแสงนะ ไม่รีคือฉันไม่มาให้อ่ะ คุณต้องรีเอา คุณต้องใช้เพชรนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาสุ่มหาฟักทองเฉยๆนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผม หลับฝันดีครับ